วันนี้ณบริเวณหน้าประตูพระวรุณอยู่เจนสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์ออกรับเครื่องราชสักการะเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2566ซึ่งรัฐบาลร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและผู้แทนภาคประชาชนนำเครื่องราชสักการะประกอบด้วยต้นไม้ทองต้นไม้เงินพานพุ่มทองพานพุ่มเงินและพานดอกไม้ธูปเทียนแพจำนวน119คู่ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อราษฎรชาวไทยมีความอยู่ดีกินดีในโครงการพระราชดำริต่างๆอาทิโครงการส่งเสริมศิลปาชีพโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเลอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการป่ารักน้ำตามพระราชดำริโครงการหมู่บ้านยามชายแดนตามพระราชดำริโครงการธนาคารอาหารชุมชนอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการฟื้นฟูอาหารช้างป่าอันเนื่องมาจากพระราชดำริ